วิวค่ะ อันนี้เรือ เรือยางบ่นะคะ เรือยาง เรือ หมู่บ้านบนเขาพี่น้องจะขยายให้ดู เป็นโบสถ์เป็นโรงเรียนเก่าอะไรเงี้ยนะคะ ที่ยายปานั่งฝักนู้นนะ นี่ก็เดินมาฝักนี้แหละ <coughs> น้ำ คลื่นมันแรง ทุกทีมันมีเป็ดมีหงส์นะอันนี้วันนี้ไม่เห็นมี เดี๋ยวจะไปอาบน้ำอ๋อ ค่ะนะคะนี่นี่นี่เดี๋ยวยายปาจะพาชม นะคะแผนที่ที่เรือเขาจะวิ่งผ่านนะพี่น้อง เนี่ยค่ะ อันนี้หมู่บ้านที่ยายปาอยู่นะคะหมู่บ้านที่ยายปาอยู่ เขาจะล่องมาเนี่ยค่ะนะคะ ล่องมาเนี่ยนะคะ ล่องมาที่กระมูลเด่นนะคะ นี่ค่ะท่าเรือนี่นะคะ ล่องมานี่นะแต่เขาจะจอดพักเรือเป็นจุดๆนะคะ แผนที่เนาะ ทุกทีมันมีเป็ดนะ เป็ดน้ำเป็ดอะไรเงี้ยนะคะ แต่วันนี้ทำไมไม่เห็นนะลมมันแรงมั้งมันเลยไม่มานะเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปอีกจุดหนึ่งนะ เดินไร่สด <coughs> แต่ยายปาว่าวิวมันสวยนะคะพวกนักท่องเที่ยวเขาจะมาเที่ยวนะเพราะว่าวิวมันสวยมากๆวิวแล้วก็บรรยากาศ แต่เสียทีลมแรงไปหน่อย แปลกนะเดือนเนี้ยลมแรงแรง ลมแรง อากาศก็ยังเย็นอยู่เย็นไม่เย็นก็ดูยายปาเหอะเดี๋ยวจะกลับให้ดู อืม ลมแรงมากๆ ไม่มีที่นั่ง ต้องมายืนกลางแดด เต็มอารมณ์นะ ยืนที่ท่าเรือ ไปค่ะ เดินต่อ นะ โอ้ย ตะคริวจะกินมืออากาศมันเย็นนะ เดี๋ยวจะกลับกล้องก่อน กลับกล้องให้ชมบรรยากาศนะไม่ใช่อะไร อันนั้นเป็นอะไรเหมือนเสาเก่ามันหักเหรอ เหมือนเสาท่าเรือเก่ามันหักมันผุเขาเปลี่ยนใหม่ ตรงนี้แถวนี้เขาก็มีที่นั่งเป็นแถวๆให้นะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะถังขยะนะคะ ขยะเป็นจุดสะอาดนะพี่น้อง อันนี้ท่ารับจอดเรือนะคะ รับฝากเรืออะไรเงี้ย บ้านบ้านรับฝากเรือเนี่ยพี่น้องนะคะ บ้านที่เขาอยู่เขาปล่อยให้คนเช่านะ มีมีมีที่หลับที่นอนอยู่ข้างบนด้วยนะ บางคนเขา ก็เป็นของเจ้าของอะไรเงี้ย บางทีก็เจ้าของเขาทำเอง อืม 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 เมื่อก่อนยายปลา ก็จะมาเซฟฟี่อยู่แถวนี้พี่น้อง ท่าเรือ ตั้งกล้อง อึ๊บ ตั้งกล้องดีๆก่อน